สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเราชนะที่รัฐบาลจะเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับ กรณีบัตรคนจนนะครับ ใช้ที่ไหนได้บ้างนะ ใช้ค่าแท็กซี่ใช้ค่าวินมอเตอร์ไซค์อะไรทำนองนี้ได้หรือเปล่า หรือว่า ใช้ร้านค้าอื่นนอกจากร้านธงฟ้า ได้หรือไม่ นะครับ ก่อนที่จะ ฟังรายละเอียดเหล่านั้นนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตาม ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป นะครับ อขอได้ช่วยโปรด กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เมื่อท่านกดติดตามแล้วและกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วให้เลือกกดทั้งหมดด้วยเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมข่าวสาร ดีๆและมีประโยชน์ต่อท่านนะครับ รายละเอียดครับบัตรคนจนนะครับได้รับการแถลงข่าวจาก กระทรวงการคลังแล้วนะครับว่า ใช้ได้ทุกที่ครับ ใช้ได้ทุกค่า ไม่จำเป็นเฉพาะ จะต้องใช้ร้านธงฟ้าเท่านั้นนะครับ ร้านธงฟ้ายังไงครับร้านธงฟ้านี่เมื่อก่อนนี้ที่เราเข้าใจนะครับหรือว่าร้านที่เขาร่วมโครงการ เกี่ยวกับบัตรคนจนนะครับเขาจะต้องมีเครื่องรูดนะครับเครื่องรูดบัตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็ พี่น้องประชาชนที่ใช้บัตรคนจนก็มักจะไปรูดที่ร้านเดิมนั่นแหละเพราะเขามีเครื่องรูดนะ แต่จากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังนะครับ เขาก็บอกว่า สามารถใช้ได้กับร้านคนละครึ่งด้วยก็ได้ร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยนำบัตรคนจนไปใช้ได้และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าแท็กซี่ค่าวินมอเตอร์ไซค์ค่าหอพัก นะ ค่าใช้จ่ายอื่นร้านค้าอื่นได้หมดเลย ถ้านะครับมีมีข้อแม้ว่าถ้าด้วย ถ้ากลุ่มบุคคลที่เขาจะรับเงินจากบัตรคนจนนั้น เขามีแอป ถุงเงินนะครับ พี่น้องคงจะได้ยินได้ฟังมาแล้วนะครับแอปถุงเงิน แอปถุงเงินก็คือแอปที่รับเงินจาก แอปเป๋าตังนั่นแหละครับใครที่เคยใช้โครงการคนละครึ่ง ใครที่เคยใช้โครงการชิมช็อปใช้ทำนองนี้นะ ถ้าเราไปจับจ่ายใช้สอยผ่าน แอปเป๋าตัง ร้านค้าที่เขาร่วมโครงการเนี่ยเขาจะมีแอปถุงเงินนะ เอาแอปถุงเงินเนี่ยมาสแกนรับเงินจาก แอปเป๋าตังในโทรศัพท์เราเนี่ย เขาก็ได้ตังไปนะในขณะเดียวกันบัตรคนจน ก็เช่นเดียวกันถ้าใครอยากจะรับเงินจากบัตรคนจนอ่าถ้ามีแอปเป๋าตังก็สามารถสแกนรับเงินจากบัตรคนจนได้เพราะฉะนั้น ถ้าแท็กซี่คันใดมีแอปถุงเงินนะบัตรคนจนก็จ่ายค่าแท็กซี่ได้ วินมอเตอร์ไซค์ท่านใดที่กดสมัครเข้าร่วมโครงการและก็โหลดแอปถุงเงินมาบัตรคนจนก็จ่าย ได้นะวินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถสแกน รับเงินจากบัตรคนจนได้ในส่วนที่เป็นเงินเยียวยานะ นอกจากนั้นร้านค้าคนละครึ่งที่ร่วมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งร้านค้าอื่นๆที่สมัครเข้าร่วมโครงการก็สามารถรับเงินจากบัตรคนจนได้เราเพียงถือบัตรคนจนไปใบเดียวถ้าเขามีแอปถุงเงินเขาก็จะ สามารถรับเงินจากบัตรคนจนได้นะครับนี่ก็คืออัปเดตข่าวอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นบัตรคนจนก็สามารถใช้ได้ทุกร้านค้าทุกที่ ที่เขามีแอปถุงเงินครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ